ต่อกันที่ดาราสาวท่านหนึ่งอ่าพี่มาพี่นาคสามเนี่ยมาแล้วนะ
อ๋อ ค่ะ
ผ่านไปแล้วเรียบร้อยหลายคนแซวบอกว่าอุ้ยดาราท่านหนึ่งอย่างเอมวิทวัสเนี่ยกลายเป็นนางเอกของเรื่องสละมั
เออ
งเอองานนี้เอมรีบออกตัวเบรกดังเอียดเลยบอกว่าไม่ใช่นางเอกแต่คืออย่างนี้ค่ะในเรื่องเนี่ยเอมสวยที่สุดสวยยืนหนึ่ง
ไม่ก็มีแต่ผู้ชายมีแต่
ไม่เถียง ไม่เถียง
ถูกค่ะพี่แจ๊กกะลีนค่ะเพราะ
ผู้ชายอะทั้งเรื่อง
อา
เรื่องนี้ทั้งเรื่องมีแต่ผู้ชายเล่นจ้ะนางก็เลยต้องสวยที่สุดส่วนที่คนเมาว่าเออเอมเนี่ยเป็นเดอะแบกเอมก็ถ่อมตัวนะว่าโหยพี่มันไม่ขนาดนั้นหรอกก็เล่นตามที่ผู้กำกับเขาสั่งมา
เออ อืม
แล้วล่าสุดคุณผู้ชมความฮาบังเกิดคือตอนที่รับเล่นหนังพี่นาคสี่เนี่ยตอนแรกผู้สร้างเนี่ยเขาบอกว่าเอมเรื่องนี้เนี่ยนะเอมจะได้เปลี่ยนบรรยากาศ
อืม
ไปถ่ายทำกันที่เกาหลี
อืม
อุ๊ย
พอรู้โอ้โหเอมเขารีบเตรียมตัวแพ็คกระโปรงแพ็คกระเป๋าเลย
เออ
เออ
ๆ ๆเต้นๆ
ปรากฏว่าถึงวันจริงเขามารับยายเอมยายเอมก็เกิดอาการงงงัน
ๆ อืม
อืม
เพราะคนที่มารับเนี่ยเป็นรถตู้
ค่ะ
อ้าว
เป็นรถตู้เนี่ยไม่ได้ไปส่งที่สนามบิน
เออ
แต่ไปส่งเธอที่ราชบุรี
เอ
อ้า
เออคุณผู้
ว
อ
ชมยังไงกันแน่จากเกาหลีมันกลายเป็นราชบุรีได้ยังไงไปฟังยายเอมเขาเล่าค่ะ
อย่าใช้คำว่าแบกเลยใช้คำว่าที่มันดูแบกเพราะว่าเราตลกไงเพราะว่าเราตลกไงเราเล่นตลกสุด location เนี่ยอาจจะทีเด็ดเพราะว่าไปถ่ายราชบุรีด้วย
อ๋อ บ้านเรา
ใช่ทีเด็ดกว่านั้นคือไม่ได้ราชบุรี
ค่ะ
คุณกิ๊กภาคเนี่ยสบายเอ็มเกาหลีว้าว้าบอกตั้งแต่ภาคสาม
เกาหลี เกาหลีปลอม เกาหลี
ราชบุรีราชบุรี
ราชบุรี
ขออีกรอบได้ไหม
เอ
ขออีกรอบได้ไหม
อ
ราชบุรี
อ๋อ
คุณกิ๊ก
ก็ไม่ได้ไปเกาหลีก็ไปราชบุรีก็ได้
เออ นี่ ๆ จะบอกความ
<laughs>
เออ
ลับคุณกิ๊กเจ้าของค่าย Five Star เขาเปิดบันเทิงไทยรัฐตลอดเลย
ค่ะ อ้าวเหรอ
จริงเหรออ่ะทักทาย
สวัสดีคุณกิ๊กด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสาม
ค่ะ
ขอแซวหน่อย
คนสี่คนคิวยังว่างเลยนะคะ
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่า
กิ๊กสามารถใช้เล่นหนังได้นะคะขอบคุณค่ะ
ภาคนี้เขาจะไปถ่ายที่ป่าช้าที่ราชบุรีด้วย
ส่งเรือนขวัญไปเลยค่ะ
<laughs> ราชบุรีเออ
ขอผิดจังหวะไปนิดนึง งั้น
เออ
เออ
ขอเรื่องใหม่กันละกันเออ
อ่ะก็
เออ
อะ
ติดตามผลงานของคุณเอมวิทวัสกันได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ